โอ้โหพี่ปูนี่ผ้าเบรกกับจานเบรกเหรอ
ครับจานบางเป็นกระดาษเลยจริงๆความหนามันต้องเท่านี้ไง
โอ้เดี๋ยว ความหนาเท่านี้แต่จานข้างนี้ใกล้ทะลุแล้ว
ครับ ครับเพราะว่ามัน
อย่างนี้เกิดจากอะไรครับพี่ปู
คือผ้าเบรกหมดแล้วไม่รู้
ผ้าเบรกหมดไม่รู้
ครับ
นะครับไม่ใช่เดี๋ยวหมดแสดงว่ามันหมดข้างเดียว
คือ
หรือหมดสองข้าง
มันไม่ใช่ครับมันหมดสองข้างกันแหละแต่คราวนี้เนี่ย คืออาจจะไม่รับรู้ถึงเรื่องเสียงที่มันมีตัวเตือน
เปิดเครื่องเสียงดัง
อ่ามันก็เลยเพราะว่าปกติผ้าเบรกเนี่ยมันจะมีตัวเตือนอยู่แล้วมันจะซีดซีดซีดเตือนเบื้องต้น
ไอตัวนี้นะจิ๊ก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 อะนะ
ใช่ครับ คือด้านหน้าเนี่ยมันก็เตือนละเห็นไหมด้านหน้า
ไม่ผมแปลกใจไงทำไมข้างนี้ไม่หมด
แต่ด้านในเนี่ยมันหมดเพราะเนื่องจากมันร้อนมากลูกสูบติด
อ๋อก็คือไอ้ลูกสูบที่อยู่ข้างในเนี่ยตัวนี้นะครับมันติดพอมันติดเสร็จมันไม่คืนเลย
ใช่ครับ ไม่คืน
มันก็เลียไปเรื่อย
กินไปเรื่อยๆเรื่อย
อย่างนี้นี่มันนานมันไม่ใช่เกิดแป๊บเดียวนะพี่ปู
ๆไม่ใช่ครับนี่
ไม่ใช่เกิดเมื่อวานนะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้มันประมาณพี่ว่าพี่ปูประมาณระยะไป
ก็เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่าประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ครับ
2 อาทิตย์แล้วก็คงต้องมีลงเขาด้วยอ่ะ
ครับ
นะโอ้โห
ขนาดว่าเหล็กนี่แอนน่ะ เพราะจริงๆมันต้องหนาอย่างนี้นี่บางเฉียบเลย
โทษที อันนี้ถ้าลงเขาจริงๆนี่มีสิทธิ์
ไม่อยู่อะพร้อมล็อกคือมันไอ้ตรงนี้มันอาจจะบีบแล้วแตก
ไปหาเง็กเซียนฮ่องเต้เลยนะเนี่ยฮะ
ครับ พอมันแตกปุ๊บไอ้นี่มันเข้าไป ล็อกเลย
อันนี้อะไรเบรกแตกของจริงเลยนะถ้ามันจะแตกนะมันจะแตกงี้เลยนะโอ้โหนี่อันตรายมากนะครับแล้วเขามารู้ตัว
ครับ
ตอนไหนเนี่ย
คือเขามาเปลี่ยน
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอรถไปใช้สักวันสองวันแล้วเดี๋ยวมาซ่อมนะครับ
คือเรื่องเข้าแล้วมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
อ๋อจริงๆก็คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เราก็บอกว่าผ้าเบรก เราก็บอกผ้าเบรกมันจะหมดแล้ว
อันนี้มันไม่เรียกเบรกหมดนะพี่ปูฮะไม่ข้องใจมากเลยเนี่ยฮะอันนี้มันไม่เรียกเบรกหมดแล้วเนี่ย โอ้โหอันนี้สุดยอดจริงนะเนี่ย
ครับ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
โตต้า
อ๋อโตโยต้านะโตโยต้าทนนะทนถึกทนถึกจริงนะโอ้โหเดี๋ยวเขาหาว่าอวยอีกนะ
ทนครับทน ทนถึก
โอ้ถ้าใช้ขนาดนี้นี่ ลงเขาช่วงลงเขาเอาไม่อยู่นี่
พร้อมตาย
พูดได้เลยนะครับ งานงอกเลยนี่ช่างอังก็เลยจัดการเบรกสี่ล้อ
ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังสี่ล้อเลย
ก็เบรกนอกสี่หนังสี่ล้อเลยแล้ว
ด้านหลังก็บางแล้วหมดเหมือนกัน
คือถ้าไม่เข้าศูนย์เนี่ยนะครับก็ต้องแนะนำอย่างนี้เลยนะครับผู้ชมคลิป ทุกท่านต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสมุดจดหรืออะไรก็ได้นะ
ก็มีครับสมุดจด ว่ายังไงเดี๋ยวก็ลืมครับ
ใช่หมายถึงว่าเจ้าของรถสิ
ใช่ครับ
สมุดจด
หมายถึงว่า ผมขนาดแค่มอไซค์ผมก็ใช้สมุดจดไม่งั้นเราก็ไม่จำอะครับ
อ๋อ เอาปากกาสักที่แขนเลยได้ไหม
โอ้โหอันนั้นนี่ลงทุนไปหน่อยครับ
<laughs>
ถ้าเกิดมีรถหลายคันนี่ลายทั้งตัวครับ
เอาก็เป็นลายไงผมว่าจะไปสักเลขบัตรประชาชนอยู่กันอัลไซเมอร์กันอัลไซเมอร์นี่ก็จัดการเลยนะครับ เรื่องผ้าเบรกนี่สำคัญมากนะครับอันนี้อ่ะปิดคลิปกันสั้นๆตรงนี้นะ โอ้โหนี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เห็นผ่านในโลกโซเชียลมาก็พอสมควรอยู่นะครับแต่นี่เห็นของจริงในสายตานี่ รับประกันว่าอึ้งเลยครับอึ้งนะครับอันนี้จะทะลุอยู่แล้วครับข้างนี้ยังหนาจริงๆข้างนี้ยังใช้ได้อยู่เนี่ย อ่ะ